สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทที่11ข้อ4ถึงข้อที่6นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่ารีรอที่จะลงมือทำในพระคัมภีร์1971ได้กล่าวว่าผู้ใดมัวสังเกตลมก็จะไม่หว่านพืชผู้ที่มองเมฆก็จะไม่เกี่ยวข้าวเจ้าไม่ทราบทางลมว่าจะไปทางไหนมีกระดูกขึ้นในมดลูกของหญิงที่มีครรภ์อย่างไรได้เจ้าจะไม่ทราบถึงกิจการของพระเจ้าผู้ทรงกระทำสิ่งสารพัดฉันนั้นเวลาเช้าเจ้าจงหว่านพืชของเจ้าและพอเวลาเย็นก็อย่าหดมือของเจ้าเสียเพราะเจ้าหาทราบไม่ว่าการไหนจะเจริญการนี้หรือการนั้นหรือการทั้งสองจะเจริญดีเหมือนกันพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องของการที่เราจะไม่รีรอที่จะทำพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเข้าใจว่าในหลายครั้งที่เรารีรอที่จะทำนั้นเพราะอะไรเหมือนกับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าถ้าเจ้ามัวสังเกตลมก็จะไม่หว่านพืชหมายความว่ายังไงครับบางครั้งเนี่ยเราเห็นลมใช่ไหมฮะรอดูว่าลมมาทางนี้แล้วเดี๋ยวมันทุกอย่างก็จะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเกิดฝนตกแล้วก็เราก็ค่อยทำนั่นทำนี่จริงๆแล้วมันมีฤดูกาลของมันเราสามารถทำตามฤดูกาลได้นะครับเราไม่ใช่ต้องรอฝนรอลมตรงไหนนะฮะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ถ้าเรามัวแต่รออาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะเรามัวรอเนี่ยนะครับเราก็ไม่ไถปรากฏว่าพอฝนลงมาเรายังไม่ทันไถเลยครับก็สุดท้ายเราก็ไม่ได้หว่านและเม็ดพืชของเราที่อยู่ในยุ้งฉางก็จะเสียเปล่าไปหลายคนนะครับรออย่างนี้นะฮะเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างดีที่สุดแล้วจึงค่อยทำรอไปเถอะครับถ้าทุกอย่างดีที่สุดแล้วค่อยทำเรารอไปเราก็ไม่มีวันเจอรอหาคริสตจักรเหมือนกันครับรอหาคริสตจักรจะเป็นสมาชิกคริสตจักรไหนก็ตามรอไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอายุปาไป80แล้วยังหาคริสตจักรไม่ได้เลยสุดท้ายก็ไร้ประโยชน์ครับดังนั้นเองเราไม่ต้องรออะไรมากเกินไปเราควรทำอะไรได้เรารีบทำซะในข้อที่5บอกว่าลมไม่รู้พัดไปทางไหนเราเองเหมือนกันครับบางครั้งเนี่ยอยู่มรสุมในช่วงที่เขาเรียกว่าลมตะวันออกมันก็จะพัดจากตะวันออกไปตะวันตกใช่ไหมครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยนะครับเคยสังเกตไหมครับว่าขณะที่มีลมตะวันออกมันเกิดผันผวนขึ้นมาและลมบางครั้งเนี่ยมันก็วิ่งกลับมาทางตะวันตกได้ดังนั้นเองเนี่ยนะครับจึงขอหนุนใจเราว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้แม้แต่บ่อยครั้งแต่เราก็เจอครับดังนั้นเองเราไม่รู้ว่าลมพัดไปทางไหนพระคัมภีร์ได้บอกว่ากระดูกมีขึ้นในมดลูกอย่างไรซึ่งหมายถึงว่าในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก่อนถึงจะทำเพราะบางเรื่องบางอย่างมีเหตุผลของมันที่อยู่ในสิ่งนั้นและเราทำไปเช่นเขาบอกให้เรียนเราก็เรียนนะครับไม่ใช่ต้องเรียนรู้ว่าทำไมต้องเรียนเด็กป .1 ป .2 เนี่ยนะครับทำไมต้องเรียน บางเรื่องบางอย่างเนี่ยนะครับที่พี่เลี้ยงสอนเราอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับจะได้เข้มแข็งในพระเจ้าจะเข้มแข็งขึ้นยังไงอะไรนะไม่ต้องคิดมากสิ่งที่เขาสั่งให้ทำก็ทำสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำเราทำครับอันที่สองคือพวกผัดวันประกันพรุ่งทำไมรีรอครับมองเมฆไม่เกี่ยวข้าวโอ้วันนี้เมฆมาเยอะอย่าเพิ่งเกี่ยวเลยตอนนี้ทั้งที่ความจริงแล้วนั้นรีบทำอะไรได้รีบทำเพราะอะไรครับเมฆมาวันนี้อาจจะเป็นแบบนี้เพราะต่อมาอีก3วันอาจจะหนักขึ้นหนักขึ้นและสุดท้ายน้ำท่วมไม่ได้เกี่ยวดังนั้นเองนะครับเราอย่าผัดวันประกันพรุ่ง การรีรอลงมือทำอะไรไม่ใช่ต้องรอทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วค่อยทำและผลัดวันประกันพรุ่งในการทำสิ่งนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเวลาเช้าเจ้าจงหว่านพืชเวลาเย็นอย่าหดมือแล้วตอนเย็นไปทำอะไรล่ะพระคัมภีร์บอกว่าเวลาเช้าหว่านพืชเวลาเย็นอย่าหดมือจริงๆนั้นเวลาที่คนเขาปลูกพืชเนี่ยนะครับเวลาเย็นเขาก็เดินออกไปเพื่อจะดูพืชเหล่านั้นนะครับว่าพืชตอนนี้เป็นยังไงบ้างบางคนก็ต้องไปรดน้ำไม่ใช่หมายความว่าเอาเฉพาะตอนเช้านะเขาต้องดูแลตลอดเวลามีสัตว์เข้ามารบกวนไหมมีอะไรเข้ามารบกวนไหมเขาดูแลแล้วเขาพระคัมภีร์บอกว่าเจ้าไม่รู้เลยว่าเวลาเช้าหรือเวลาเย็นจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดผลดีเพราะเราไม่รู้ครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นตอนไหนแต่ถ้าเราไปอยู่ในถูกที่ถูกเวลาและรักษาเวลาดีอยู่เสมอเนี่ยนะครับเราระมัดระวังอยู่เสมอสิ่งที่เราสามารถจะทำได้เราก็จะทำให้กลายเป็นพรแต่สิ่งที่เกินความเข้าใจเราไม่ต้องกลัวครับเราทำเต็มที่พระเจ้าจะดูแลเราวันนี้นะครับอย่ารีรอที่จะลงมือนะครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงการหว่านไว้อีกอันหนึ่งครับขอจบสุดท้ายตรงนี้ว่าความหว่านการหว่านเนี่ยนะครับพระคัมภีร์มักจะพูดถึงเรื่องของการความดีพระคัมภีร์บอกว่าคนที่หว่านความชอบธรรมก็จะเก็บเกี่ยวความชอบธรรมใช่ไหมครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับเมื่อเราหว่านสิ่งที่ดีลงไปไม่ต้องรอว่าลมจะมาทางไหนหรือไม่ต้องรอว่าเมฆจะมายังไงทำสิ่งที่ดีลงไปและเราจะเห็นพรจากพระเจ้าแน่นอนครับขอพระเจ้าอวยพร